สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ เมื่อนี้พามาชม พาไปเบิงหางนกจ้ะพี่น้อง รังนกอยู่ก่อไอ้ เพื่อนเอิ้นก่ออหยัง ต้นเหมือนผืนไหมจ๊ะ ต้นแวง ต้นแวง เบิ่งหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ชมหน่อไม้ไปด้วย ประทานเกิดดีจ้ะนี่ หน่อเล็กๆ นี่ต้นแหวงแบบไหนจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งหางนกจ้ะ นกจิบ นกจิบ นกจอก ทางนี้เพิ่นเลี้ยงปลาจ้ะพี่น้อง เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน บรรยากาศดีป่ะจ้ะเพิ่นเลี้ยงวัว นี่เป็นต้นยางนาจ้ะพี่น้อง ยางนาถ้าสามปีจะเห็ดจะเกิด นี่เป็นของเพิ่นสูบน้ำใส่เด้อจ้ะพี่น้อง สูบน้ำใส่ในนาข้าว อุ้ยบัว เจ๊เดือนเอากุ้งมาปล่อยนี่แหละจ้ะพี่น้อง กุ้งหนึ่งตัว กำลังจะก้อยโดดออก นั่นบัวแดงจ้ะพี่น้อง บัวแดงแกงใส่ปลากระป๋องแซ่บจ้ะ ทุ่งนาข้าวเขียวพอจ้ะพี่น้อง นาดำเพิ่นจ้ะ นาดำ นี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ สะเดา กินกับ กินกับลาบ แผงโซลาร์เซลล์ อุ้ยรังนกจะเข้าไปดูได้ยังไงนะ นี่จ้ะพี่น้อง นก หลายจะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกเจ็ด หกเจ็ดลัง ย้ำมือแรงหลายๆเดี๋ยวจ้ะพี่น้องเนี่ย ตอนเย็น จะบินเข้ารัง มาหาลูก คือคนนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ต้องหาให้ลูกกิน คน สัตว์ก็รู้จักรักลูก บางคนทิ้งลูก ทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งครอบครัว นี่ไหมจ้ะ โอ้เฮ็ดดีแท้เนี่ย ต้นแบง ถ้าคนมาตื่น ไปใส่บุจ้ะพี่น้อง ไปไหนก็ไม่รู้ พ่อจ้ะ โอ้หางนกหลายแท้นั่น เห็นปะจ้ะพี่น้อง รังนกเยอะเลย พ่อ พ่อจ้ะ นกทำรัง ถ้าเข้ามาใกล้แล้วบินหนีเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ตื่นตกใจบินหนีหมดแล้ว เบิ่งนาข้าวจ้ะ นาข้าวเขียว อันนี้มะพร้าวน้ำหอม ต้นลำไย อยู่แบบธรรมชาติจ้ะพี่น้อง บ่อเลี้ยงปลา ปลางัวเพิ่น งัวเพิ่นเยอะเลย งัว บ่อเลี้ยงปลา ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุกจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติ ใจบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คนที่ไม่ชอบก็ทำไม่ได้ อยู่กับไร่กับนากับสวน นี่ต้นมะละกอ ถ้ามีเงินพร้อมก็อยู่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ขาดอย่างเดียวคือเงินเราจะ ถ้ามีเงินเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะจ้ะ สร้างคอนโด <laughs> สร้างคอนโดหรูก็ได้ คนเราเกิดมาต้นทุนไม่เหมือนกันเนาะจ้ะพี่น้อง ไม่มีก็หาก็สร้างเอา คนเราดวงจะรวยก็รวย นี่โซลาร์เซลล์ด้วยจ้ะพี่น้อง โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ดีก็ได้จ้ะ โอ้ย อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยจ้ะพี่น้อง ดูใบแล้วค่อยรู้ ของป่าเพิ่น ฮ้อน ร้อนมากเลย อันนี้มะแข้งขมจ้ะพี่น้องนี่ มะแข้งขมเอากินกับลาบ กินกับลาบกับ กับลาบกับน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง อันนี้ นี่ ดอกสวยๆเลย พายางเบิง เดินดู ไร่สวนเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะพี่น้อง ดูชมนาข้าวเขียว ชมบ่อเลี้ยงปลา ถ้าช่วงแล้งจ้ะพี่น้อง ช่วงแล้งเพิ่นเอา เอาอาหารปลามาหว่านให้ ปลาหลายๆเด้อจ้ะนะ ปลานิลปลาตะเพียนเยอะมาก นกบินหนีหมดแล้ว ตื่นเจ๊เดือน คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ พาเดินเลาะดู นาข้าวเขียว เดินเลาะดู บ่อเลี้ยงปลาจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝาก ช่องเจ๊เดือนด้วยค่ะ